สวัสดีครับ
ครับ
ตั้มโรเตอร์นะครับอันนี้น้องริวนะครับ ครับผมวันนี้น้องริวเป็นเจ้าของ Phantom อ่า Vision ทู Plus นะครับ พอดีตอนนี้ Phantom ทาง dji ได้ออกเฟิร์มแวร์อัปเดตมาแล้วครับทำให้เจ้า Phantom ตัว Vision และ Vision ทู Plus เนี่ยนะฮะสามารถเล่น Waypoint ได้ Waypoint คืออะไรครับน้องริว
คือการกำหนดจุดให้ตัว Phantom เนี่ยครับบินไปเองโดยอัตโนมัติครับ เราไม่ต้องควบคุมมัน
โดยใช้แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน dji Vision
ใน ในมือถือของเราครับผมแล้วบินได้บินได้สูงเท่าไหร่ระยะคือไงครับ
ได้ความสูง max คือ สองร้อย เมตรครับแล้วก็ระยะโดยรวมฮะคือ
ครับ
ห้า กิโล แล้วก็
อ่าคือในระยะ radius อ่า
ไอ้ radius ไอ้ครึ่งวงกลมฮะจากจุดไปไปได้
จาก
ห้าร้อย เมตรครับ
จากเราแล้วก็รอบตัวเราเอาง่ายๆจากเรารอบตัวเราในห้าร้อยเมตร ถูกไหม
เออ
รอบตัวเรา
จากเราไปได้ ห้าร้อย เมตรไกลจากไกลจากที่ขึ้นได้ห้าร้อย
ได้ห้าร้อยเมตร อ่า
เมตร
แต่ระยะรวมในห้าร้อยเมตรเนี่ยไม่เกินห้ากิโล
ไม่เกิน ห้า กิโล
ครับผมแล้วก็ความสูงก็กำหนดได้
สองร้อย เมตร แล้วก็กำหนดได้แล้วแต่เลย
อ่า ได้กี่ point ครับ
ได้ สิบหก point ครับ
หก point ก็เปิดให้อัปเดตเป็นสองรุ่นนะฮะเป็นรุ่นอ่า Phantom ทู Vision
ครับอ่ากับ Vision Plus
กับกับทูกับ ทู Plus
ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวการใช้งานยังไงก็เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกันนะครับไป
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเซตตัว Phantom นะครับ เพื่อบิน Waypoint นะครับ อย่างแรกเลยเหมือนบินปกติครับ คือกดที่ Phantom นะครับ Connect Wi-Fi กับตัวลำนะครับ กด Connect ไป ครับ แล้วเราก็เข้าไปที่แอป dji Vision นะฮะ อ่า แล้วก็ไปที่ Setting ฮะ แล้วก็ไปตรง groundstation นะฮะ เดี๋ยว แล้วก็ติ๊กครับ แล้วก็ติ๊กครับ ปึ๊บ select พอ notice ขึ้นนะฮะ ก็กดโอเคไปฮะ accept ไป ก็โอเค โอเคนะครับ แล้วเราก็ไปตรง camera เหมือนจะบินปกตินะครับ ปึ๊บ แล้วก็ พออยู่หน้าจอนี้นะฮะ เราก็ swipe ไปทางซ้ายนะฮะ อ่า นี่ครับ แล้วแผนที่จะขึ้นมานะฮะ ปึ๊บ มา โอเค นี่คือตัวลำนะฮะ ไอ้ลูกเครื่องบินเนี่ยฮะ แล้วนี่คือการเซต waypoint ฮะ
น้องริวลองลองลองกำหนดดิกำหนด point
กำหนด อ่า เป็นนี้นะฮะ
อ่ะ point แรก
ไปแรกตรงนี้นะฮะ เห็นนะฮะ
อันหนึ่งอ่ะ
อ่า นี่นะฮะ นี่ฮะ คือ
อ๋ออ๋อไล่มา
กดหนึ่งฮะ แล้วเราก็ลากเลยฮะ เป็น point หนึ่งนะฮะ
เสร็จปุ๊บ point หนึ่ง
ปึ๊บ แล้วก็เราเซตความสูงได้นะฮะ
เสร็จครับ
ฟืดเป็น height แล้วแต่ตามใจนะฮะ
อ่าฮะ อ๋อศูนย์
นี่ฮะ สูงสุดนี่ฮะสองร้อยเมตร
สองร้อยอ๋อสองร้อยเมตรและนี่คือระยะทางที่ไปจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเมตรลงหนึ่งร้อยแปดร้อยแปดสิบเมตร
ใช่ อ่า จาก โฮมอ่าที่ บินไป
อ่านี่เราปล่อยนี่ปล่อยถ้าเกิดกดไปจุดหนึ่งเป็นจุดอ่ามีข้อที่สอง
อ่าโอเค ครับผม
อาจจะรวมเป็นสามร้อยกว่าแล้ว
สามร้อย ถูกต้องครับ
อ่าฮะ แล้วสามารถแตะแตะเลือกได้ว่าจะสูงเท่าไหร่อย่างนี้อ๋อ
ความสูงแตะใช่ครับ
แตะเลือกได้แล้วสูงเท่าไหร่แล้วก็แล้วก็สามารถเปลี่ยน
ฟึบแล้วก็สไลด์เอา
point ก็ได้แก้ไข
เปลี่ยน point อ่ะ
point ก็ได้
แก้ไขว่าอยากให้อยู่ตรงไหนแทน
อ่าแล้วเวลาเราเลือกเสร็จปุ๊บเราเรากดตรงไหนต่อครับ
กดดันฮะ
ดันเสร็จปุ๊บแล้วจะขึ้น
ฟึบ แล้วมันก็จะ
อ๋อจะบอกว่า
กด go ฮะ แล้วมันก็จะขึ้นไป
อ๋อนี่คือคือแจ้งว่า point หนึ่งเท่าไหร่ point สองเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองของจริงกัน
อ่าเดี๋ยวลองกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาบิน waypoint จริง ๆ แล้วนะครับ คือเราก็จะ set point นะครับ point ที่หนึ่งฟับ point ที่สองฟับ point ที่สาม point ที่สี่นะครับ โอเค
ความสูงครับความสูงเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ความสูงเดี๋ยวเช็คกันนะครับ นี่สามสิบนะฮะ default จะเป็นสามสิบของทุก point นะฮะ
อ่าสามสิบอ่ะ อ่าโอเคงั้นสามสิบสามสิบ
ก็เอาสามสิบไปนะฮะ
โอเคแล้วพอได้พอยเสร็จปุ๊บเราก็ทำอะไรต่อ
ปั๊บ กด done ครับ
อันนี้จะบินจริงแล้วนะครับดันอ่ะอ่ะลองเอียง
ปึ๊บ อ่าแล้วก็จะขึ้น point มาแต่ละ point
อ่าเอียงให้ดูจอดูหน่อยครับ
โอเคครับ ขึ้นมาแต่ละ point นะครับ แล้วเรากด go ครับ ฟับ
กดปุ๊บโอเค waiting
มาครับปั๊บไปนะฮะ
อ่าลำอาไปแล้วครับ
arm นะครับ
ไปแล้ว
ฟืดนะฮะ ขึ้นเลยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวมันก็จะไป point ที่หนึ่งอะไรตามไปฮะ นะครับ
อันนี้ไป point ที่หนึ่งนะครับกำลังไป point ที่หนึ่ง
ใช่ครับผม
point ที่หนึ่งครับอ่าเดี๋ยวเราปรับกล้องตามหน่อยนะฮะอ่าฮะไป point ที่หนึ่งครับปรับภารกิจ point ที่หนึ่งนะครับ อันนี้สามสิบเมตรใช่ไหมฮะ default สามสิบเมตร
สามสิบเมตรครับ
ระดับ safety ของ dji นะครับสามสิบเมตร
ส่วนใหญ่ก็ผ่านได้หมด
อันนี้ point หนึ่งนะฮะแล้วก็กลับกำลังกลับ point สองใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผม เดี๋ยววิ่งไป point สอง
อ่าฮะแล้วกลับ point สอง
ครับปื๊ดนะฮะ
อ๋อลำนี้ลำมีการหมุนใช่ไหมฮะ
มีการหมุนนะครับ
เพื่อเอาเอาเอาหน้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มันจะพยายามเอาหน้าไปครับนี่ฮะเนี่ยหันหน้ามาแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
ปื๊ดวิ่งมา
โอเค อ่าก็เดินทาง point สองอันนี้กี่ point นะครับ
point สองสี่ point ครับ
สี่ point นะครับจะบริเวณเราลองใกล้ๆก่อนนะครับไม่ลองไกล
อ่าครับ
เพื่อจะได้ถ่ายทำได้นะครับดูหน้าจอนะครับจะเห็นเครื่องบินกำลัง เคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆนะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ อืม อ๋อนี่แล้วข้างบนก็คือระยะระยะทางที่เหลือจะเป็นเมตรใช่ไหมครับ
ที่เหลือถูกต้องครับเป็นเมตรครับมีเซตไว้เป็นเมตร
อือฮึ เป็นเมตรเห็นไหมครับเครื่องบินจะเคลื่อนที่ไป อืม
กำลังหันกลับมาครับ
โอเค แล้วตอนจบมันจะขึ้นเป็นเป็นบอกว่าไงฮะไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ complete นะครับ
Mission complete ครับ ครับผม
แล้วก็มา hover อยู่บนหัวเรา
มา hover บน home position
แต่เราก็สั่งเราก็สั่ง landing ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือตอนขึ้นขึ้นเองแต่ตอนกลับต้อง hover แล้วก็ต้อง landing อ่านี่มาจุดมาจุดนี้แล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมรอขอดูให้มันขึ้น
ขึ้นเองกับ มันจะมา hover ครับ
mission complete ก่อนนะแล้วก็ hover ไว้ อืมอ้าววิทยุโทรศัพท์ดับอ่ะ
โอเค Mission complete
อ่าเมื่อกี้ขึ้น complete ไปแล้วแต่พอดีเครื่องดับพอดีมองไม่เห็นไม่ชัด
ครับ
โอเค อ่าอันนี้ก็ hop อ่าเดี๋ยวเราดูข้างบนนะครับ
hover
โอเคนี่ครับเครื่องอยู่ข้างบนนะครับ อ่า hop อยู่เหนือหัวเราอ่าน้องริวครับเดี๋ยวดูจอน้องริวก็จะกดปุ่ม กดปุ่มไหนครับแป๊บนึงนะฮะ
ปุ่มกลางนะฮะ
อ่าน้องริวกดปุ่มแป๊บนึงแป๊บนึงนะเพิ่งกด โอเคงั้นเรากดปุ่มกลางใช่ไหมฮะ
ผมปั๊บ go home มันจะถามฮะกดโอเค
โอเค
แล้วมันก็จะ landing ฮะ
โอเคงั้นดูเลยเราดูการ landing กัน โอเคอ่ะนี่นะนิวแม่แม่ทำหลักการรีโมทนะครับ
ครับ
เครื่องกำลัง land มานะครับกำลัง land มา สวยงามครับ โอ้โห landing สวยงามครับเออลง อืม อ๋อแล้วเครื่องก็ดับเอง
แล้วเดี๋ยวมันดับเองครับสิบวิ
ทุกอย่างโอ้ทุกอย่าง auto หมดเลยว่ากันเถอะ
ทุกอย่าง auto ครับคือเราไม่ต้องทำเลยหลังจาก set point แล้ว
ครับผม อืม แล้วก็เนี่ยรีโมทก็ถือไว้อย่างนี้เฉยไม่ทำอะไร โอเคโอเคอ่ะโอเคนะครับ โอเคครับอ่าก็ผ่านแล้วนะครับกับการ test การใช้งานระบบ Waypoint และการอธิบายแบบคร่าวๆนะฮะถ้ายังไงต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปศึกษาได้ในเว็บ dji นะฮะซึ่งวันนี้เราก็โชว์ไปสี่ สี่ point ใช่ไหม
ใช่ครับ
สี่ point แล้วก็ให้ดูในมือถือว่าการใช้งานระบบเป็นยังไงคร่าวๆนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องริวนะครับ เจ้าของ Phantom ทู
ครับ
ทู Plus ตัวนี้นะครับ ซึ่งในโอกาสหน้านะโอกาสหน้าถ้าเกิดทาง dji มีอัปเดตอะไรขึ้นมา
ครับมีอัปเดต
น้องริวก็จะมาสาธิตเพิ่มนะครับ น้องริวได้บินพวกนี้มานานยังครับ
ก็นานฮะหลายหลายปีครับ
เป็นเครื่องบินมาก่อนไหม
บินเครื่องบินก่อนครับ
อ๋อ แล้วก็มาใช้ทูพัทก่อนจะรุ่นนี้ก็ใช้หลายรุ่นแล้วสิ
ก็หลายรุ่นแล้วฮะก็
ตั้งแต่ Phantom หนึ่งแล้วปะ
Phantom หนึ่งก็ใช้แล้วก็ประกอบมา
เราประกอบเอง
หลายอย่างครับ
ครับผมเดี๋ยวถ้าทาง dji มีอัปเดต Phantom อะไรอีกหรือว่ามีฟีเจอร์เด่นๆน่าสนใจเกี่ยวกับ multi-rotor เราจะมาทำให้ดูกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ